สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเต้าหู้ปลาค่ะ แต่ว่าจะเป็นเต้าหู้ปลาแบบสไตล์จีนนะคะ เราจะใช้ฟองเต้าหู้ในการห่อค่ะ ทำออกมาแล้วดูน่าทานแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วในสูตรนี้นะคะ มาม่าทำออกมาเนี่ยรสชาติดีมากๆเลย ขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มาม่าจะใช้ต้นหอม 2 ต้นแบบนี้นะคะ นำมาหั่นซอยค่ะ ให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเนื้อปลาค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นปลานิลนะคะ ใช้เป็นเนื้อล้วนๆค่ะ ถ้าหากหาซื้อเป็นในส่วนของเนื้อปลาบดนะคะ ก็จะดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่ต้องนำมาบดเองนะคะ มาม่าก็จะนำมาใส่เครื่องปั่นผสมนะคะ แล้วก็เติมไข่ลงไป 2 ฟองค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ซีอิ้วขาว 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ซอสปรุงรสอีก 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง เหล้าจีนครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันหอยตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นมาม่าจะเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยด้วยน้ำมันงาค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชา จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดนะคะ หรือว่าแป้งมันก็ได้ค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำแข็งป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็ปั่นกันเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอปั่นละเอียดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาผสมเพิ่มกันค่ะ เราจะเติมต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นมาม่าจะเติมพริกไทยป่นลงไปค่ะ กะปริมาณเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ มากน้อย จากนั้นเราก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากคลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาม่าก็จะนำไปพักไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนำไปแช่ช่องแช่แข็งครบเวลาแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงเราก็จะนำมาผสมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของแผ่นฟองเต้าหู้ค่ะ ให้หาซื้อนะคะ เป็นแผ่นฟองเต้าหู้แบบนิ่มค่ะ ที่นี่ที่มาม่าซื้อมานะคะ ก็เขาจะแช่อยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแผ่นกลมๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็นำแกะออกมานะคะ นำมาใช้ทีละแผ่นค่ะ เนื่องจากแผ่นเต้าหู้แบบนี้เขาจะเป็นแผ่นบางๆแล้วบางครั้งนะคะ เขาก็จะกรอบๆค่ะ อาจจะมีบางส่วนนะคะที่เป็นรอยแตกค่ะ เราก็จะตัดออกนะคะ มาม่าจะตัดออกเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำน้ำมาฉีดพ่นให้ทั่วหรือว่าใช้เป็นแปรงทาก็ได้นะคะ เพื่อให้แผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยนิ่มขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำช้อนหรือทัพพีนะคะ ตักส่วนผสมลงวางบนแผ่นเลยค่ะ มาม่าก็จะเกลี่ยนะคะ ให้เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ค่ะ ความหนาไม่เกิน1เซนติเมตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับขึ้นค่ะ ความหนาสักประมาณ 3-4 ชั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดในส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นชิ้นๆกันนะคะ มาม่าก็จะใช้ที่ตัดแป้งแบบนี้ค่ะ หั่นลงไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ขาดนะคะ เขาเป็นพลาสติกค่ะ กะว่าให้แบ่งเป็นชิ้นๆขนาดตามที่ต้องการค่ะ เกลี่ยให้เนื้อปลาเนี่ยจับกันเป็นก้อนค่ะ บีบเข้าหากันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเหลือช่องว่างเอาไว้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตัดค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะบีบตรงขอบๆนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยไปรวมกันอยู่ตรงกลางค่ะ ก็ให้ตัดแบ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเนื้อปลาเนี่ยจะทะลักออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งต่อกันค่ะ ให้เพื่อนๆนำผ้าขาวบางนะคะ รองตรงก้นซึ้งก่อนค่ะ จากนั้นก็นำเต้าหู้ปลาของเราเนี่ยวางเรียงลงไปนะคะ วางเรียงลงไปอย่าให้ซ้อนกันนะคะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่งนะคะ บนน้ำร้อนเนี่ยสักประมาณ 10 นาทีค่ะ มาม่าจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ใช้แบบเชือกผูกค่ะ พอม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าก็จะนำเชือกผูกให้เป็นปล้องๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดค่ะ หรือถ้าหากว่าสะดวกแบบไหนนะคะ ก็เลือกเป็นขั้นตอนที่1ก็ได้ค่ะ มาว่าขนาดของขั้นตอนที่1นะคะ เขาจะได้ขนาดที่สวยงามกว่าค่ะ พอนึ่งจนครบ 10 นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ให้ใช้นิ้วจิ้มดูนะคะ ถ้าเนื้อปลาเนี่ยมีความแน่นก็แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนจะนำมาวางลงบนถาดมาม่าแนะนำว่าให้ทาน้ำมันบางๆลงบนถาดก่อนนะคะ เพราะว่าเรานึ่งมาแบบสุกใหม่ๆนะคะ มาม่าก็กลัวตัวแผ่นเต้าหู้เนี่ยเขาจะติดค่ะ แล้วก็นึ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จัดเรียงลงถาดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาม่าก็จะทาน้ำมันบางๆนะคะ บนแผ่นเต้าหู้ปลาของเราค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ใส่ช่องแช่แข็งเอาไว้ค่ะ หลังจากที่นึ่งเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เวลาจะนำไปทำอาหารนะคะ เราก็จะใช้วิธีการทอดด้วยน้ำมัน หรือว่าทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 180 องศาประมาณ 10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ ด้านนอกก็จะกรอบๆนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ จะเอาไว้ทานคู่กับน้ำจิ้ม หรือว่าจะนำไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ พวกเย็นตาโฟอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะดูน่าทานค่ะ สูตรนี้เนี่ยลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ